เกรซลงภาพอวยพรวันเกิดไฮโซนิค หวานกว่าเค้กให้ดูที่สายตา ใจละลายไปเลย เกรซ กาญจน์เกล้ายกเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดไฮโซนิค มาไม่บ่อยแต่หวานมาก แคปชั่นแก้เขินเหมือนเดิม เป็นคู่รักที่ไม่ค่อยออกสื่อกันสักเท่าไหร่สำหรับคู่ของนักแสดงสาวเกรซ กาญจน์เกล้ากับแฟนหนุ่มไฮโซนิค ยกเว้นแต่เป็นวันพิเศษและวันสำคัญถึงจะมีภาพหวานๆออกมาให้ได้เห็นกัน ก่อนหน้านี้ได้เห็นภาพคู่สุดสวีทเมื่อครั้งวันวาเลนไทน์เรียกว่าผ่านมาหลายเดือนมากๆ ใน IG ของเกรซซึ่งมีรูปคู่ปล่อยมาอีกครั้ง ล่าสุดในวันเกิดของไฮโซนิค แฟนหนุ่มที่เธอได้ยกเค้กไปเซอร์ไพรส์วันเกิดให้แบบหวานซึ้ง โดยเฉพาะช็อตการมองหน้าของไฮโซนิคนั้นทำเอาใจสาวๆแอบละลายแทน เรียกว่าหวานกว่าเค้กแน่นอน นอกจากนี้เกรซยังได้เขียนอวยพรวันเกิดที่มาเป็นรูปอีโมจิต่างๆ มาพร้อมกับแคปชั่นแก้เขินเหมือนเดิมว่า ลงเป็นพิธี หวานน้อยออกสื่อแต่หวานนะสำหรับเราสองคนเท่านั้น หลายคนเห็นแล้วต่างกดไลค์ส่งหัวใจกันรัวๆเลยทีเดียว